ช่วง Celluloid Beat
มาดูความคืบหน้าแฟรนไชส์ Knives Out ซึ่งตอนนี้เดินทางมาสู่ภาคที่ สาม แล้วกับ Knives Out Wake Up Dead Man โดยทางผู้กำกับและผู้สร้าง Rian Johnson ได้เผยลุคใหม่ของนักสืบมือฉมังอย่าง Benoit Blanc ซึ่งคราวนี้มาในทรงผมที่ยาวขึ้น และแน่นอน Daniel Craig เจ้าเก่าก็ไม่พลาดที่จะกลับมารับบทนี้อีกครั้ง และเช่นเดียวกับภาคที่ สอง ภาคที่ สาม นี้ยังคงเสน่ห์ในการนำนักแสดงชื่อดังมารวมกันอย่างคับจอ ไม่ว่าจะเป็น Josh Brolin จาก Dune Part ทู Jeremy Renner จาก The Avengers Glenn Close Josh O'Connor จากเรื่อง Challengers และอีกมากมาย แม้ว่าพล็อตของเรื่องยังคงเก็บไว้เป็นความลับ ก่อนหน้านี้ทาง Netflix ได้ปล่อยทีเซอร์ยาว สี่สิบห้า วินาที ซึ่งเผยถึงความโหดและอันตรายสุดพีคของเคสในภาคนี้ ต่อตัวละครหลักอย่าง Benoit Blanc Wake Up Dead Man ซึ่งฉายผ่าน Netflix เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ตามข้อตกลงที่ทาง Rian ได้เซ็นกับทางค่ายสตรีมเมอร์ซึ่งมีมูลค่ากว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ โดยจะฉายผ่าน Netflix แบบ Exclusive หากจำกันได้ภาพยนตร์เรื่องแรกซึ่งจัดจำหน่ายโดย Lionsgate และฉายในโรงภาพยนตร์ก็สามารถโกยรายได้ทะลุ Box Office ทั่วโลกไปกว่า สามร้อยสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ พอ Netflix ซื้อลิขสิทธิ์ปั๊บภาคต่ออย่าง Glass Onion ยังฉายผ่านโรงภาพยนตร์ ด้วยจำกัดจำนวนรอบฉาย ก็สามารถเก็บเงินได้ไป สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ก่อนที่จะลงในรูปแบบสตรีมมิ่ง ก็ต้องดูว่าภาค Wake Up Dead Man จะมาด้วยไม้ไหนอาจจะฉายในโรงก่อนเหมือนภาค Glass Onion ก็เป็นไปได้ค่ะ